สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบ กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรุ่น 1706 นะครับ เป็น Macbook Pro ปี 2016-2017 นะครับ อาการที่มาเนี่ยก็จะเป็นอาการที่ เวลาเราเปิดหน้าจอแค่ 45 องศานะครับ หน้าจอเนี่ย ก็ยังแสดงผลอยู่นะครับ แต่พอเราเปิด 90 องศานะครับ ตัวหน้าจอจะดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่า ตอนที่เราเปิดเครื่องเนี่ย ได้ประมาณไหนที่หน้าจอติดนะครับ ก่อนหน้านี้จะเปิดได้แค่นี้นะครับ ที่หน้าจอติดนะครับ แต่พอเราเปิด จนสุด เนี่ยตัวหน้าจอนะครับจะ ดับไปเลยนะครับ จอเนี่ยจะมืดไปเลยนะครับ เนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยจะมืดไปเลย นี้ก็ทำการแก้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ในส่วนของตัวหน้าจอ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ผมทำการซ่อมไปนะครับ ว่าซ่อมไปในส่วน ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะชัตดาวน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดฝาหลังให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ จุดที่ผมซ่อมไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด ที่เป็น ชุดแพร backlight นะครับ ตรงนี้มันมีอาการหักอยู่นะครับทำให้ หน้าจอนะครับ เปิดสุดแล้วก็ดับนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของตัวแพรตรงทางด้านนี้นะครับ ที่ผมทำการแก้ไป วิธีทำนะครับ ก็ทำการตัดแล้วก็ทำการต่อตัวแพรจอนะครับ ให้มันยาวขึ้นนะครับ ตัวแพรของเดิมเนี่ยตัวหัวนะครับ ตรงนี้มันจะหักนะครับ หัวตรงนี้มันจะหักนะครับ เราก็ต้องเอานำเส้นใหม่นะครับมา
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว รับเครื่อง
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพรที่ผมทำการตัดออกมานะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบเครื่องแล้วก็
แดดไม่ดีนะ
เปิดเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
นอนแป๊บเดียวแดดอืม
ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ หลังจากนี้เรื่องผมก็จะส่งเครื่องนะครับ ให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับผม ยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งเบอร์โทร Line นะครับ แล้วก็จะมีในส่วน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ เรื่องราคาอะไรก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ